วันนี้ทำที่ขายที่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้ขายไม่ได้แบบ5-6 กิโล10 กิโลแบบนี้ขายไม่ได้แล้วนะต้องเอาออกไปขายข้างนอก
อืม
เอาแป้ง ทาหน่อยไม่ใช่ติด
มาเจ้า
เหนียว มันเหนียวนี่มันจะ เส้นมันเลยค่ะ เผ็ดมา ยังพอละ ร้อนๆอร่อยอร่อย เส้นหมี่ไม่ใส่สีไม่ใส่ยาค่ะดู เช็ดให้ เสร็จแล้วเหรอ ทีนี้ แล้วก็ ถั่ว
อะไรอ่ะ
ก็ใส่เครื่อง หอมค่ะ เครื่องหอมแบบของมาจากเมืองจีนอ่ะเชาโก้เขาเรียกว่าเชาโก้ เป็นลูกเป็นลูกอ่ะ แต่ต่างกับถั่วแต่ต่างกับข้าวซอยยูนานนะแต่ต่างกับข้าวซอยไทยนี่ ยูนานนี่ใส่ถั่วใส่งาใส่ เชาโก้ ใส่ขิง ให้มันหอมนะ ปึกอันนี้ไก่ ผักหน่อยโอเคค่ะ มา ต้ม มาแล้วค่ะ อันนี้กินจิบค่ะกินจิบ ยูนาง เขาเรียกว่าผักกาดส้มผักกาดดอง หมักผักกาด เวลาหน้าร้อนนี่ต้องเก็บไว้3 วัน ก็เปรี้ยวแล้วถ้าหน้าหนาวนี่1 อาทิตย์ อันนี้เขาเรียกว่ามะนาวแป้ง แต่มาประมาณ ตั้งแต่พ่อเขาขายก็ประมาณ30 ปีมีแล้วค่ะ30 กว่าปีเนี่ย ใช่แล้วเหรอ มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณค่ะ อันนี้ซีอิ๊ว ยังพอเหรอ